โอเคครับ อีกคลิปครับ เห็นไหมฮะ packaging สวยงามเหลือเกินครับสำหรับผลิตภัณฑ์เกรดพรีเมียมของพนาริชเน็ตครับ ออกแบบมาคัดสรรพิเศษเลย ปรับสมดุลธาตุครับ ดูแลระบบการทำงานของธาตุระบบทางเดินอาหาร ระบบทางเดินหายใจ ระบบภูมิคุ้มกันครับ ระบบลำเลียงเลือดในร่างกายทั้งหมดเลยนะตัวนี้ครับแอดเฮิร์บครับขับพิษสารเคมีในร่างกายออกอย่างยอดเยี่ยมครับเป็นการดีท็อกระดับเซลล์นะฮะสิ่งที่มันตกค้างอยู่ในร่างกายในเลือดทั้งหมดเลยนะให้ร่างกายปรับสมดุลแล้วก็ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบด้วยนะฮะคู่กับนาวนาดีท็อกล้างพิษลำไส้นะฮะตัวเคลียร์หลอดเลือดครับซอนบีโซครับสนเข็มแดงจากเกาหลีนะฮะนวัตกรรมที่ซัมซุงการันตีด้วยนะฮะอันนี้1แคปซูลก่อนนอนนะครับชัดเจนมากนวัตกรรมถ้าอยากจะย้อนวัยครับเด้งใสเด็กดูดีนวัตกรรมสเต็มเซลล์ จากสวิตเซอร์แลนด์นะฮะจากเมรอนฝรั่งเศสซึ่งจะมีสาร SOD Superoxide Dismutase สูงมากโอเซมิครับตัวนี้ฮะแล้วก็พืชงานวิจัยรองรับตระกูลกรดอะมิโนตระกูล L มากมายครับพี่น้องครับในนี้ฮะช่วยให้เราย้อนวัยสวยใสเด้งเด็กดูดีปิ้งฟุ้งฟิ้งฟินเฟอร์เทใต้ลิ้นวันละหนึ่งซองครับเห็นไหมฮะ ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับนี่คือในส่วนของแอดเฮิร์บแล้วก็โอเซมิครับ นี่คือสุดยอดครับผลิตภัณฑ์เกรดพรีเมียมของเราครับนี่คืออีกชุดหนึ่งครับแล้วก็ในส่วนของอีกชุดหนึ่งจะมีทำคลิปให้ดูครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ